ครับ
เอาละนะครับเรื่องของเบนเดวิดวันนี้ก็เป็นข่าวที่เรียกว่าแฟนๆของท่าเรือก็กรี๊ดกันพอสมควรเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งลูกครึ่งนะครับที่เอาจริงๆแล้วเติบโตจากเมืองไทยจากจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ไปอยู่ประเทศสิงคโปร์คุณพ่อก็ไปเปิด
ครับ อืม ครับ
academy ที่ประเทศสิงคโปร์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสามสัญชาติ
อืม
นะฮะคือไทยในฐานะที่เป็น บ้านเกิดของแม่
ครับ
นะครับแล้วก็สิงคโปร์ในฐานะที่พำนักอยู่นานที่สุดเรียนหนังสือที่นั่นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อเวลป่ะนะ
ครับ
ในสหราชอาณาจักรในเครือสหราชอาณาจักรนะครับก็เป็นของพ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสัญชาติจริงๆแล้วเขาสามารถเล่นได้ทั้งทีมชาติไทยนะครับทีมชาติอังกฤษใช่ไหม
โอเคครับ ครับ ใช่
แล้วก็ทีมชาติสิงคโปร์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลือกเล่นทีมชาติไทยปรากฏว่าในช่วงหลังเนี่ยก็มีโอกาสลงเล่นใน
ครับ
ยู ยี่สิบสาม ติดต่อกันทั้งแต่ซีเกมมา ยู ยี่สิบสาม เอเชียมานะครับ
อืม
แล้วก็มีข่าวลือมาโดยตลอดว่าจะกลับมาเล่นที่เมืองไทยเพราะว่าถูกปล่อยตัวมาอยู่กับออกฟอร์ดพอไปอยู่ออกฟอร์ดเนี่ยคิดจากฟูลแลมนะ
ครับ
มาอยู่ออกฟอร์ดคิดว่าจะทำอยู่ออกฟอร์ดมันเป็นลีกรองลงมาจะมีโอกาสเล่นมากขึ้นปรากฏว่าก็ไม่ได้ลงสนามอีกโยอืม
ใช่ๆ ๆ เพราะ เพราะอายุของ ของเบนเดวิดเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่ อันนี้อันนี้ต้องยอมรับ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยใครหลายคนบอกว่ามีข่าวลือมาเนี่ย วันที่เบนเดวิดกลับมาจาก ยู ยี่สิบสาม
อืม
วันที่ลงสนามบินพี่ปู
อืม
อ่า วันนั้นเนี่ย วันนั้นผมจัดกับแอดมินเหนือสอง สองคนมั้งใช่ไหมเหนือ เราคุยกันบอกว่า อ่า น้องที่ไปทำข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีนักฟุตบอลพูดว่า
อืม
เบนเดวิดจะมาเล่นเมืองไทย
อืม
ผมก็บอก จะมายังไงว่ามันจะไปมายังไง เบนเดวิดอยู่นู่นก็โอเคอยู่แล้ว แล้วพอพูดไปเนี่ย โอ้โห คนบ่นยับเลยว่าจะมาอย่ามาเลย แล้วก็ข่าวนี้ก็เงียบไปหลังจากที่เบนเดวิดเนี่ยกลับไปซ้อมที่ออกฟอร์ด
อืม
แล้วก็พอไปไปมามาผมเอะใจตั้งแต่ศิวกรจากครูประสาทขยับไปอยู่ที่ศุลกากรละ ซึ่งแน่นอนว่า อ่า ศิวกรเล่นกองกลาง แล้วก็เป็นกัปตันทีมของการท่าเรือด้วย
อืมอืม
เพิ่งไปเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า สุดท้ายกลายเป็นบิ๊กถามว่าบิ๊กดีลไหมในการยืมตัวผมก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจของการท่าเรือ
อืม ครับ
ของ
อืม
มาดามแป้ง แล้วก็ของเบนเดวิดพอสมควร
อืม
เพราะว่า
อืม
นี่เป็นการพิสูจน์ตัวเองต้องบอกครั้งแรกในเมืองไทย
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเบนยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ฟูแล่มแล้วก็มาที่นี่เลยอืม
อืมอืมคราวนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการเล่นใน ยู ยี่สิบสาม เอเชียรอบคัดเลือกไม่เหมือนกับซีเกม
ครับอืม ครับ
หรือว่าคงจะไม่เหมือนกับ ยู ยี่สิบสาม เอเชียที่ผ่านมาเพราะว่าการเล่นในฟุตบอลลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแข็งแกร่งและก็แม้จะเป็นลีกไทยก็ตามนะครับเราอย่าดูถูกลีกไทยนะลีกไทยนี่เคี่ยวนะครับเคี่ยวจากตัวต่างชาติก็ดีตัวไทยก็ดีนะครับนี่เป็นบทพิสูจน์สำคัญอีกครั้งหนึ่งของเบนเดวิดนะไม่ง่ายนะครับสำหรับนักเตะรายนี้แต่มันไม่มีใครบอกได้หรอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ ใช่
กับท่าเรืออ่ะ
อืม ๆ คือด้วยอายุอันนี้แน่นอนว่าน้องอายุน้อย
ครับ อ่า
สอง ประสบการณ์ในฟุตบอลลีกเมืองไทย
อืม
น้องยังไม่มี แต่ว่ามีประสบการณ์กับทีมชาติละนะครับใน
ครับ อืม
ยู ยี่สิบสาม ส่วนหนึ่งคือต้องยอมรับก่อนว่าน้องยังไม่มีเกมแบบเป็นจริงเป็นจัง
อ่า
ทั้งฤดูกาลพี่ปู
ครับอืม
อันนี้ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าในทีมชาติถามว่าน้องเล่นดีไหม
อืม
ผมว่าน้องเป็น เป็นความแตกต่างของฟุตบอล
ครับ
ที่เมืองไทยยังไม่มี โดยเฉพาะนักเตะไทย
อืม ครับ
ในโควต้านักเตะไทยพี่ปูที่เลี้ยงกระชากลากเลย
อืม
มันต้องย้อนกลับไปถึงชนาธิปเลย
อืมอืมอืม
อืมผมผมมองแบบนี้นะ แต่ว่าพอน้องเข้ามาที่การท่าเรือ หลายคนแฟนบอลอย่างในแฟนคลับเนี่ย ถ้าไม่ใช่การท่าเรือ
ครับ
อาจจะมองว่า เอ๊ะ จะไปนั่งตรงไหน
อืม
อ่า จะเอามาซื้อกองอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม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 
แต่ผมมองว่าเบนเดวิดคุณภาพดีพอ แต่จะรักษาคุณภาพของเขาเนี่ย
อืม อืม
ได้ยาวๆ หรือว่าเขามาที่นี่เพื่อลงสนามนะพี่ปู
อ่าผมว่าเป็นมันเป็นมันเป็นก้าวย่างที่ท้าทายนะในมุมในมุมของเบนเดวิดแน่นอนว่าถ้าเป็น
ครับ
first choice เขาเขาน่าจะไม่เลือกที่จะกลับมาเมืองไทย
ใช่ครับ
เขาต้องอยากที่จะตะลุยยุโรปแต่ว่าด้วยวิถีของฟุตบอลแล้วเนี่ยนะครับจากเล่นฟูลแลมแล้วเขาก็ถูกปล่อยยืมมาที่ออกฟอร์ดปรากฏว่าที่ออกฟอร์ดมันก็ไม่มีโอกาสอีกนะครับ
อืม ใช่
มันก็สะท้อนกลับมาที่วันนี้มาดามแป้งบอกว่าต้องการเพิ่มโอกาสในการเล่นให้ต้องขอบคุณบิ๊กเสือซึ่งเป็นประธานสโมสรออกฟอร์ดซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเพิ่มโอกาสให้น้องในการให้ได้ลงเล่นมากขึ้นอ่ะแน่นอนแหละนะครับเบนเดวิดก็คงจะในเมื่อจริงๆทุกคนอยากจะไปให้สุดในยุโรปหมดแหละอ่ะกันธนวัฒน์ก็เหมือนกันใครก็เหมือนกันพอไปยุโรปแล้วถ้ามันขยับขึ้นอีก
อืม ครับ ใช่ครับ
step นึงต่อไปได้มันจะไปได้ไกลมากๆ
อืม
แต่ว่าเมื่อมันยังไปไม่ได้ในตอนนี้
ครับ
มันก็ต้องหมุนวนกลับมาถูกไหมเพื่อ
เพื่อที่จะได้รับโอกาสลงสนามไม่รู้อา
อ่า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 
ๆ คือ คือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย หลายคนหลายคนมองไปที่เงินเดือนเท่าไร
ครับ อืม ครับ
ได้เยอะเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าเบนเดวิดเงินอาจจะเป็นเรื่องรอง
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่วันนี้โอกาสที่จะได้ลงสนามของเบนเดวิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ อืม ครับ อ่าฮะ
อายุยิ่งเยอะการได้ลงสนามคือสิ่งที่จะต้องการพัฒนาไปในอนาคตพี่ปู
ใช่ใช่เขายังอายุยังอายุไม่มากมันสามารถที่จะต่อยอดได้
ครับ อืม
และผมก็เชื่อว่าในลักษณะของการพูดคุยในครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้ปิดทางยุโรปหรอกก็คืออ่ะมาเพื่อหาโอกาสจริงๆมาเพื่อได้เล่นมาเพื่อพัฒนาตัวเองจริงๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม ถูกถูกครับ
อ่ะแม้กระทั่งคุยกับคุณเสือเจ้าของประธานสโมสรออกฟอร์ดเนี่ยก็ต้องมองอย่างนี้ว่าอ่ะไปเล่นสักปีสองปีนะแล้วถ้ามีโอกาสถ้าแข็งแกร่งขึ้นมาก็กลับมาได้เพราะว่าด้วยสัญชาติเขามันได้เปรียบอยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ
ถูกป่ะเขาสามารถเล่นได้โดยที่ไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลใจเรื่อง work permit อะไรก็ตามนะครับเพราะนั้นมันก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ตอนนี้มาท่าเรือแต่ย้อนกลับมาที่ท่าเรือนะครับท่าเรือได้เบนเดวิดมาโอเคไหมผมว่ามันโอเคอยู่แล้วท่าเรือก็เป็นเป็นสโมสรหนึ่งที่ซื้อผู้เล่นที่คาดว่าจะโดดเด่นเอางี้ดีกว่า
ครับ สร้างความฮือฮาได้ทุก pre-season อา
ผู้เล่น อ่าอ่า คือ
ๆ
ถามว่าถ้าเป็นเป็นสินค้าแบรนด์เป็นระดับแบรนด์ไหมเบนเดวิดก็ถือว่ามีชื่อ
ขาขึ้น
ขาขึ้นไม่ได้โนเนมอ่า
อ่า ใช่ครับเป็นเป็นนักเตะที่กำลังรุ่งแล้วก็
ขายได้ที่ขายได้อืม
ถามว่า ขายเสื้อได้อ่า
อ่าอ่าอ่า
เป็นนักเตะในช่วงเวลาที่ซื้อมาดีแล้วเป็นช่วงพีค
ครับ อืม
ผมผมมองว่าซื้อมาครั้งนี้เนี่ยเบนเดวิดจะต้องพิสูจน์ตัวเองผมไม่รู้ว่ากดดันหรือเปล่าแต่ว่า
อืม ครับ อืม
เป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ย่างก้าวเผลอๆถ้าหากว่าเล่นดีๆยาวๆ
อืม ครับ
อาจจะซื้อขาดก็ได้
อ่าตอนนี้เป็นสัญญายืมตัวก่อนนะ
อืม ครับ
นะครับก็ยืมตัวมาถามถึงค่าเหนื่อยเงินเดือนก็อย่างที่โยบอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับซึ่งพอไม่มากมายจริงๆมากมาดามแป้งก็ซื้อได้อยู่แล้วแต่พอไม่มากและเป็นการยืมตัวด้วยเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรเลยชื่อได้อะไรได้ความคุ้นเคยกันโอเคอะไรเงี้ยนะครับก็ลองมาดูนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอลองมาดูแล้วเนี่ยเบนเดวิดจะเจอเหมือนกับที่เจอจากฟูลแลมในออกฟอร์ดหรือเปล่านั่นก็คือโอกาสในการลงเล่นอย่างที่หลายคนว่าเพิ่มโอกาสในการลงเล่นเนี่ยแต่มันจะเพิ่มได้มากแค่ไหนจะเพิ่มได้จริงเหรอในท่าเรือที่อัดแน่นไปด้วยโอ้โหซุ้มมานั่งสำรองเนี่ยยังกับรถเมล์สายแปดคือมันแน่นเป็นปลากระป๋องเลยอะโย
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles> ใช่คือในในระดับเยาวชนหลายคนพูดถึงเรื่องเงินเดือน
อืม ครับ
ในอังกฤษเรื่องเงินเดือนของเยาวชนยังไม่สูงขนาดนั้นนะ
อ่าใช่อืม
ผมจะบอกให้ขณะที่เมืองไทยเนี่ยนักเตะเมืองไทยสโมสรใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
มี สามสี่ แสนหลายคนบอกว่า
ครับ
เจ็ดแสนโหเบนเดวิดไม่ถึง
อืม
เจ็ดแสนหรอกผมจะบอกให้
ไม่หรอกครับไม่ขนาดนั้นหรอกครับอืม
อ่ะคือคือเหนื่อยเลยอ่ะตำแหน่งของเบนเดวิดจะอยู่ตรงไหนของท่าเรือพี่ปู
อืมอืม
ล่าสุดวันที่ไม่มีเบนเดวิดในรายการล่าสุดของล่องใต้เนี่ย
ครับ อืม อืม
อ่ะผู้รักษาประตูอย่างวรวุฒิศรีสุภาแนวรุกของการท่าเรือในตำแหน่งคล้ายๆกับเบนเดวิด
อืม
เซเจอร์โซเลส
อ่า
ปกรณ์เปรมพัก
อืม
บดินทร์ผาลา
อืมหือชุดใหญ่นะ
อ่ะ
มีทีมชุดใหญ่นะอืม
ใช่ขณะที่ขยับข้างบนเนี่ยอ่ะแฮมิลตันโซเลสเป็นหน้าเป้า
ครับ
เนเกบาปินโตอ่ะเป็นแนวข้างบนหมายเลขเก้า
อืม อืม อืม
ธนบูรณ์เกษารัตน์
ครับ
อ่ะกองกลางตัวรับอันนี้
อืมอันนี้น่าจะน่าจะไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรง
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าฮะ อืม
กองกลางตัวรุกก็อย่างที่บอกเซเจอร์โซเลสปกติเป็นหน้าต่ำขวาบดินทร์อ่าซ้ายบดินทร์ขวาปกรณ์
เบนเบียดใครได้บ้างสามคนนี้
เบนเบียดใครได้บ้างเหรออยู่ที่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหน
อ่า
ถ้าหน้าหน้าต่ำเซเจอร์โซเลส
อืม อืม
ขวาปกรณ์เปรมพัก
อืม
ซ้ายบดินทร์ผาลา
อืมก็มันก็เป็นความท้าทายนะผมว่าในตำแหน่งปีกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะที่จะผลัดกันลงได้
ครับ
อ่ะพอเกมมันตื้อตันมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เอาความเร็วเอาคนที่ไปกับบอลได้ดีเบนเดวิดทำได้ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้ามาแล้วเพิ่มโอกาสในการลงเล่นเพราะได้เล่นแน่นอนเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่จริง
ใช่คือตำแหน่งของของเบนเนี่ย
อืม
อ่ะอย่างถ้าไปเล่นปีกปกรณ์นูรูน
ครับ อืม
บดินทร์
อืม
ถ้าเล่นตรงกลางกลางรุกณัฐวุฒิสมบัติโยธาธนาศิริพลา
อืมอืม
อ่าเซเจอร์โซเลส
ครับ
ประมาณนี้
คือพอเขาตัดสินใจแบบนี้เนี่ยพอเขามาแบบนี้เนี่ยเราก็อยากให้เขาลงแต่ว่าฟุตบอลมันมันมันไปบอกว่าอยากให้ลงไม่ได้
ครับ ถูกถูกถูก ครับ
มันก็ต้องไปแข่งขันกันในทีมนะครับซึ่งการแข่งขันในท่าเรือเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะน้อยกว่าออกฟอร์ดขนาดไหนนะ
<laughs>
แข่งขันในทีมนะเอาแข่งขันในทีมนะอ่าเราไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานหรือว่าใดๆก็ตามนะครับแล้วเบนเดวิดมาเนี่ยผมว่าไม่ได้การันตีนะว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าแต่ถ้าได้ลงแล้วทำได้ดีพัฒนาตัวเองเรื่อยๆอันนั้นยอดเยี่ยมอย่างคุณสองล้อบอกว่านูรูนยังนั่งจนตูดด้านเลยนูรูนตอนนั้นมาดีๆเลยนะ
อ่าอ่า ครับ ใช่ ครับ โอ้โห นูรูนซื้อซื้อจาก
อืม
ราชบุรีใช่ไหมเอ้ย ซื้อจาก
ชลบุรีมา
ชลบุรี แล้วก็ปล่อยให้ราชบุรียืมตัวก็ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้
อืมปล่อยไปราชบุรีใช่ ครับ
ดีๆ อย่างทิตาธรทิตาวี
อืม
อ่ะยังนั่งสำรอง วันนี้ชาลีชัปปุย
ยังอยู่ปะ
ยังนั่งสำรอง
<laughs> ยังอยู่นะอ่า
อ่ะโกซุนกิ
อืม
ล่าสุดก็นั่งสำรองพี่ปูมีใครอีกอ่ะธีริศักดิ์เขยพี่ไม้
อืม อืม อืม
ดีๆ กับตานอา ต้องบอกว่ากองหลังทีมชาติไทยอย่างอดิศรพรหมรักษ์
อืม
ก็ยังนั่งสำรองอยู่
อืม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 
อืมอืม
ก็ต้องมาต่อสู้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเพิ่มโอกาสก็จริงอาจจะเพิ่มโอกาสในมุมหนึ่งนะครับอาซูมสกายว่าเจนพบโพคีกะแต่ผมว่าเจนพบโพคีเนี่ย
เจนพบยืมกลับไปที่รู้สึกยืมกลับไปที่เทโรยังเหมือนยืมกลับไปที่เทโรแล้วนะ
เบนเดวิดเบียด อ่าฮะ คุณแกงจับฉาดว่าตำแหน่งแบบนี้ในท่าเรือเบียดแค่คนเดียวคือซัวเรสซึ่งซัวเรสก็เริ่มโรยลาลงทุกวันเนี่ยแต่ซัวเรสซัวเรสก็ยังยังเก๋านะ
ก็ ถ้า ถ้าพูดให้กำลังใจตัวเองก็ต้องพูดแบบนี้พี่ปูแต่คงต้องยอมรับว่าเมื่อไหร่ที่มีนักเตะต่างชาติเนี่ย
อืม อ่า อืม
โค้ชต้องจิ้มนักเตะต่างชาติก่อน
ครับก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนั่นแหละ
ถูกถูกครับ
นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ